อัปเดตข่าววันที่ 14 พฤษภาคมนะครับ วันนี้มีข่าวในฝั่งของ Traditional Market นะครับที่อีลอน มัสก์เนี่ยเขาล่มดีลนะของ Twitter นะครับ แล้วก็ข่าวของฝั่ง Cryptocurrency หลายข่าวเลย มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟลองทุนนะครับ ก่อนอื่นอยากจะขอเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนนิดนึงนะครับ จะได้เป็นแรงใจให้กับทีมงานของเรา และตอนนี้นะครับเรามีฟังก์ชันของ Supporter นะครับ แล้วก็ลองทุน Exclusive นะครับ เพื่อนๆที่อยากสนับสนุนเรา แล้วก็อยากจะดูรายละเอียดความรู้เกี่ยวกับเทคนิคเกี่ยวกับ Cryptocurrency เพิ่มเติม สามารถดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ และเรื่องแรกนะครับที่เราอยากจะมาคุยกันก็คือทางฝั่งของสภาพตลาดนะครับเมื่อคืนนะครับแล้วก็ตัวฝั่งของ Bitcoin นะครับดาวโจนส์แล้วก็หุ้นบ้านเราเนี่ยเป็นไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันตัว Bitcoin เนี่ยมีการดีดกลับขึ้นมานะแถวๆประมาณ 30,000 นิดๆนะครับเมื่อวานนะครับขึ้นมายืนแล้วก็ตอนนี้โดนเทขายลงไปทีนึงนะลงมาปิดอยู่ประมาณ 29,000 นิดๆนะครับตอนนี้นะครับก็หลายๆตัวก็ มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับในฝั่งของคริปโตนะครับแต่วันนี้ฮะเมื่อคืนเนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมีการดีดตัวขึ้นมานะครับยกแผงเลยนะแล้วก็ฝั่งของหุ้น tech นะครับ ARK Investment นะครับที่เป็นของคุณป้าแคทตี้วูดเนี่ยก็บวกกลับขึ้นมาประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันใน ตัวกราฟหนึ่งนะครับทางฝั่งของดาวโจนส์เนี่ยเมื่อวานบวกขึ้นมา 400 กว่าจุดนะครับแล้วก็ NASDAQ เนี่ยก็บวกขึ้นมาประมาณ 3.7% เลยนะครับ Tesla เนี่ยมีการดีดตัวกลับขึ้นมาเพราะมีประเด็นของ Twitter นะครับเดี๋ยวผมจะไปเล่าให้ฟังในข่าวถัดไปนะครับแล้วฝั่งของตัว ARK Investment เนี่ยเมื่อวานเนี่ยบวกกลับขึ้นมาประมาณ 12% เกือบ 12% เลยนะครับ Netflix เนี่ยบวกขึ้นมาประมาณ 7% นะครับแต่มีการ drop ลงมาของราคาค่อนข้างเยอะนะครับ Netflix ก่อนหน้านี้ drop ลงมาจาก 700 เลยนะครับตอนนี้อยู่ประมาณ 187 นะฮะแล้วก็ Apple นะครับ Apple มีการปรับตัวขึ้นมานิดหน่อยนะครับก็บวกยกแผงเลยนะสำหรับฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐนะครับเดี๋ยวเช้านี้อาจจะต้องดูตลาดหุ้นไทยว่าเป็นยังไงนะครับคราวนี้ผมอยากจะให้เพื่อนดูถึงตัวทองคำนิดนึงนะว่าทองคำเนี่ยมีการหลุดนะหลุดตัว แนวเขาเรียกว่าแนวรับนะครับประมาณ 1,890 นะครับแต่ลงมาแถวแนวรับประมาณ 1,767 นะครับอันนี้จะเป็นแนวรับแถวถัดไปนะสำหรับทองคำนะครับก็ มีการปรับตัวลงมา discount ลงมานะฮะแล้วก็ฝั่งของ DJI นะครับที่เป็น ตัว Index นะครับของตัวดอลลาร์นะก็พุ่งทำ new high ไปละเมื่อคืนนะครับที่แถวแถว peak สุดนะประมาณ100เกือบ105นะครับก็เรียกว่าดอลลาร์เนี่ยแข็งค่ามากๆเลยนะครับตอนนี้นะฮะเดี๋ยวจะคุยกันถึงข่าวแรกนิดนึงนะครับของวันนี้นะก็คือทางฝั่งของสยามบล็อกเชนนะเขาก็มีการทำข่าวอันนี้เกิดขึ้นนะก็คือทาง นักลงทุนประมาณ 22 คนนะครับตัดสินใจที่จะจบชีวิตทางฝั่งของ หลังจากลูน่าเนี่ยมีการ drop ลงมาแบบไม่ได้กลับตัวขึ้นไปนะครับก็หลายๆคนเนี่ยเสียหายในฝั่งของลูน่ากันเยอะเลยนะครับก็มีข่าวที่เขารวบรวมมาว่ามันมีคนเนี่ยที่กำลังจะฆ่าตัวตายนะประมาณ 22 คนเลยนะครับก็ถือว่า เป็นข่าวที่ อยากจะแสดงความเสียใจด้วยนะสำหรับนักลงทุนของฝั่ง Luna แล้วก็ UST นะครับที่มีการ crack ลงมาเจอปัญหาตรงนี้นะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนผ่านเรื่องนี้ไปได้ด้วยดีนะแล้วก็เรียนรู้แล้วก็กลับมา ลงทุนยังอยู่ในตลาดกันนะครับ เพราะว่าการลงทุนในฝั่งของคริปโตเคอเรนซีหรือว่าการลงทุนในหุ้นต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่มีผลตอบแทนที่ดีต่อเนื่องนะครับในเวลา 10 ปี 20 ปีที่ผ่านมานะครับ คราวนี้ตัว Fear and Greed Index เนี่ยมันก็ลงไปอยู่แนวแถว Extreme Fear แล้ว คือมันอยู่ในโซน Fear เนี่ยมานานมากแล้ว คือต่ำกว่า 50 นะครับ แต่ตอนนี้ Extreme Fear ที่ 9 เลยนะครับ เพราะว่าคนกลัวมากเลยนะฮะ คราวนี้ไปดูในข่าวถัดมากันข่าวที่ 2 นะครับ ก็คือทางอีลอน มัสก์เนี่ยเขายกเลิกดีลของ Twitter นะครับที่จะซื้อนะครับ คืออาจจะ hold on ไว้ก่อน stop ไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว ประเด็นหลักๆเนี่ยที่เขากังวลก็คือเขาบอกว่าตัว Twitter เนี่ย เขาอยากจะดูตัว record นะหรือว่าตัวเปอร์เซ็นต์นะครับของตัว member ที่เป็น scam นะครับหรือว่าเป็นพวกนักต้มตุ๋นเนี่ยใน Twitter ว่ามันต่ำกว่า 5%ไหมนะครับเขาขอดู record ตรงนี้นะครับ ซึ่งดีลเนี้ยก็หลายๆคนรู้แล้วว่ามันใหญ่พอควรเลยนะ ประมาณ 44 พันล้านดอลลาร์นะครับเขาก็เบรกไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะดูตัว record นี้นะฮะสำหรับอีลอน มัสก์ทำให้ Twitter เนี่ย drop ลงมาเลยนะครับ เมื่อคืน ประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เดี๋ยวขอดู Twitter นิดนึงว่าเป็นยังไงนะครับ ที่จริงเนี่ยมันเปิดเป็น Pre-order เนี่ย drop ลงมาประมาณ 10 เกือบ 20%นะครับ แต่ เอาไปปิดอยู่แถวประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ประมาณ 9% 10%นะครับสำหรับ Twitter ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะที่เอามาอัปเดตกันอีลอน มัสก์เขาก็ทวิตไปทวิตมานะครับ ปรับเปลี่ยน direction ไปเรื่อยๆนะครับ ตามสไตล์ของเขานะฮะ คราวนี้ผมอยากจะให้เพื่อนมาดูถึงตัว price analysis นิดนึงสำหรับ ประมาณ 10 ตัวนะครับ 10 ตัวยักษ์ใหญ่นะที่หลายๆคนโฟกัสกัน ซึ่งตอนนี้ Bitcoin ก็ขึ้นมาแถวประมาณขึ้นมาแตะ 30,000เนาะแล้วก็ตอนนี้ดีดลงมาอยู่ประมาณ 29,000นะครับ ก็ price analysis เนี่ยที่เราอยากจะมาพูดถึงกันคือBitcoin เลยตัวแรกนะครับ Bitcoin เนี่ยก็ลงมาแตะแถวแนวรับไปยืนแถวแนวรับเดิมของเขานะครับในโซนนั้น ก็โซนเนี้ยผมคิดว่าถ้าเกิดเราวาง risk reward ดีๆเนี่ยก็เป็นโซนที่สามารถเป็นเขาเรียกว่าโซนสะสมได้นะครับสำหรับ Bitcoin ขยับลงมานะครับมี ETH นะที่ drop ตัวแนวรับลงมาละแถวๆประมาณ 2,000 นะครับที่เขาทำ analysis ขึ้นมาให้เราดูเนาะแล้วก็ BNB ก็มีการ drop ลงมาแล้วซึ่งแนวรับถัดไปอยู่แถวประมาณ 200 กว่า 211 นะครับก็ลงไปแตะมาละแล้วก็ดีดกลับขึ้นมานะครับพวกตัวเลขพวกนี้เป็นตัวเลขที่เราสามารถตั้งเป็น worst case scenario ได้นะครับสำหรับการเทรดคือการเทรดเนี่ยเราต้องมีเงื่อนไขเนาะในการที่จะเข้าไปลงทุนนะครับXRP นะฮะ XRP drop ทำ new low มาละนะครับอย่าง XRP เนี่ยก็ควรจะเบรกการเทรดไปเลยนะครับเพราะว่า drop new low มาแล้วนะฮะคราวนี้ ตัว ADA ด้วย ADA เช่นกันนะก็เบรกตัว new low ก่อนหน้าลงมานะครับอันนี้ก็ wait and see ก่อนสำหรับ ADA นะครับ โซ โซมีการ drop ตัว new low ก่อนหน้าลงมาแล้วนะครับ ก็อย่างถ้าเกิดผมเองเนี่ยผมก็จะ wait and see ก่อนสำหรับโซนะครับ DOT เช่นกันนะครับ DOT ก็ทำการ break ตัว new low มาแล้วนะครับ ก็ทำการ wait and see ก่อนนะฮะ DOT นะครับ DOT เนี่ย new low มาช่วงระยะเวลาหนึ่งละนะครับ ในกราฟตัวภาพ day นะฮะ AVAX นะครับ AVAX ก็ทำ new low มาแล้ว ลงเบรกลงมาเลยแถวๆประมาณ 33 35 นะครับ 35สำหรับ AVAX นะฮะ ชิบะก็ทำ new low ลงมาเหมือนกันนะครับ แต่เมื่อวานนะมีการดีดกลับขึ้นมาค่อนข้างแรงนะ ชิบะผมเห็นประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ เกือบ 30%เลยนะฮะ ก็อันนี้มาอัปเดตตัวสภาพตลาดนะครับ ให้กับเพื่อนๆดูในฝั่งของคริปโตเคอเรนซีนะ ช่วงนี้ตลาด drop ลงมาเยอะเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งของหลายๆ exchange นะก็ทำการ delist นะครับตัวLuna ออกไปละนะครับ UST ออกไปละนะครับแต่ตอนนี้ก็จะมีของทาง Binance เนาะที่กลับมา resume ใหม่ เปิดให้มีการเทรดใหม่นะครับ แต่เป็นLuna เทียบกับ BUSD นะครับที่ผมเห็นนะ คราวนี้ผมอยากจะพูดถึง stablecoin นิดนึงว่าตอนนี้คนเนี่ยเข้าไปโฟกัสในฝั่งของเหรียญ DAI กันเยอะนะครับ แล้วก็มันทำให้ตัว price ของMKR เนี่ยโทเค็นมันพุ่งดีขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดตัว MKR ดูว่าเป็นยังไง MKR USDT นะครับ มีไหม USD นะครับอ๋อ MKR นี่เป็นเหรียญหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ แต่เป็น MKR token นะครับ มันหาไม่สามารถเปิดใน Trading View ได้นะครับ ก็ราคามันก็ปรับตัวขึ้นมานะครับ ตัวเหรียญ DAI เนี่ยจะเป็นเหรียญที่เป็น stable coin กันหนึ่งนะครับ ที่มีเขาเรียกว่า ecosystem หรือว่าตัวระบบเนี่ยไม่เหมือนกับตัว UST นะครับ UST เนี่ยก็จะทำการ burn Luna ใช่ไหมทำให้สร้างการสมดุลนะครับของตัว UST นะครับ แต่ตัวเหรียญ DAI เนี่ยรู้สึกว่าจะมีการค้ำของตัวทรัพย์สินจริงๆนะครับ ซึ่งผู้คนเนี่ยก็วิ่งเข้ามาเหมือนใช้งานตัวเหรียญ DAI กันเยอะขึ้นนะครับ หลังจากที่ตัว Terra Blockchain เนี่ยมัน collapse ลงนะฮะคราวนี้มีข่าวหนึ่งเกี่ยวกับ stablecoin เหมือนกัน ซึ่งมีคนเนี่ยทำการ withdraw เงินหรือว่าขายเงินขายตัว USDT นะครับ ออกมาประมาณ 3,000 ล้าน 3,000 ล้านดอลลาร์นะครับ ก็ withdraw มาเปลี่ยนมาเป็น cash มาเป็นเงินจริงๆของ traditional market เนี่ย ก็เลยทำให้มีการหลุด peg ช่วงหนึ่งนะของ stablecoin ที่เป็น stablecoin ที่ใหญ่ที่สุดนะครับในโลกก็คือตัว USDT นะครับ เดี๋ยวดูกราฟนิดนึงว่าเป็นยังไงนะฮะ กราฟของตัว USDT นะ เมื่อเทียบกับดอลลาร์นะครับเอาไม่ใช่ไม่ใช่นี้นะครับ ต้องเปิดเป็น USDT นะครับ อ๋อ นี่ผมเข้าไปในสต็อกนะอ๋อผมว่าแล้วทำไมไม่เห็นตัว MKR เมื่อกี้ ขอโทษทีนะฮะ เดี๋ยวเปิดให้เพื่อนๆดูก่อน ว่า MKR เนี่ยมันมีการดีดตัวกลับขึ้นมานะครับ เพราะว่าคนเนี่ยเข้ามาใช้งานมา ใช้งานตัวเหรียญ DAI มากขึ้นนะ user มีการใช้งานมากขึ้นนะครับ อันนี้สำหรับตัวกราฟเมื่อกี้นะที่เปิดไม่เจอเพราะว่าผมไปกดเป็นสต็อกไว้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูในฝั่งของ USDT เทียบกับดอลลาร์นิดหนึ่งว่ามันมีการหลุด peg ไปช่วงหนึ่งนะครับ เนี่ยนั่นเพื่อนสังเกตนะ ประมาณวัน 2 วันที่ผ่านมานะครับ มีการหลุด peg ลงไปแถวๆประมาณ 0.94 นะครับ ซึ่ง 0.94 เนี่ยถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณ 6%นะครับในการที่มันหลุดการตรึงมูลค่าตรงนี้ลงไปนะครับ ตรงนี้ก็เกิดขึ้นจากสาเหตุที่ผมเอามาให้ดูก็คือมีคน withdraw เงินนะครับแลกเงินขายตัว USDT ออกไปนะครับ เลยทำให้มูลค่าของมันเนี่ย drop ลงมา เพราะว่าคนที่ขายเนี่ยก็ไม่ได้สนใจว่ามันจะต้องขายที่ 1 ดอลลาร์เนาะเขาก็จะขายแบบ at market นะครับ พวกนี้เวลาเขาออกใน volume ใหญ่ๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข่าวที่เอามาอัปเดตให้กับเพื่อนๆนะครับ แต่ฝั่งของ USDT เนี่ยมันดีดตัวกลับขึ้นมาที่ 0.99 ละ นั่นหมายความว่ายังสามารถตรึงมูลค่าอยู่แถวโซน 1 ดอลลาร์ได้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆครับ แล้วอัปเดตข่าวในวันนี้นะครับ ก็มีข่าวในฝั่งของ Central Market นะครับ ที่ Elon Musk เนี่ยเขา stop deal ไว้ก่อนเนาะแล้วก็ฝั่งของ Cryptocurrency ที่เกี่ยวกับ Stablecoin เคสของ Luna UST นะครับ แล้วก็รวมไปถึง DAI แล้วก็ความกังวลของ USDT ด้วยนะครับ ถ้าใครที่ชอบคลิปของเรานะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency แล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ